โอเคทุกคนสวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ผมจะเดินทางไปภูทับเบิกนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่รีสอร์ทนคมนัสซิ่งนะครับกดหาใน Google Map ได้เลยนะครับว่านัชชารีสอร์ทนะครับอยู่ที่ตำบล บางคลานนะครับผม มันก็ใกล้ๆกับวัดวังแดงครับผมอำเภอโพทะเลนะครับผมจังหวัดพิจิตรนะครับผมก็เสียดายนะไม่ได้ถ่ายรีวิวให้ดูนะผมก็มีทั้งหมด8หลังนะครับมี1 2 3นะครับตรงนี้เป็นหลังละ600หมดเลย นะครับถ้าเป็นหลังตรงนู้นก็จะเป็น3 4 5นะครับ หลังละ800 บาทนะครับจะเป็น2ประตู นะครับผมก็ห้องตรงนู้นก็จะใหญ่กว่านะครับผมก็ห้องนี้ที่ผมพักนะครับราคา600นะครับมาคนเดียว นะครับก็ดูตามในนี้เอาแล้วกันนะครับ ก็ มาพักกันได้นะครับผมก็ walk in เข้ามาเลยนะครับที่รีสอร์ทนาคมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟดูนะครับอันนี้คือห้องราคา600 บาท นะครับก็อยู่ประมาณนี้เลยนะก็ มี2ประตูอันนี้เปิดเข้าไปปุ๊บจะเป็นประตู หลังห้องเรียกว่าประตูหลังห้องดีกว่านะครับก็จะเป็นระเบียงแบบ นาเลยนะครับก็มีนั่ง มุมนั่งกินกาแฟนะครับผมประมาณนี้นะครับเป็นเตียงเดี่ยว ใช่ไหมเรียกเตียงเดี่ยวนะครับเตียงใหญ่นะครับประมาณ 5 ฟุต 6 ฟุตนะครับตรงนี้แล้วก็ห้องน้ำ นะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับฟรี Wi-Fi นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ นะครับ ประมาณนี้นะครับตู้เย็นก็มีแล้วก็พวก ชากาแฟนะครับมีสบู่ยาสระผมนะครับมีครบหมดเลย นะครับ ตรงนี้นะครับ มีที่จอดรถยนต์นะแต่ว่าห้อง600เนี่ยที่จอดรถยนต์จะไม่มีหลังคานะครับ แต่ที่จอดรถยนต์ห้อง800จะมีหลังคานะเดี๋ยวผมพาไปดูโซนตรงนี้นะครับจะเป็นห้อง800 บาทนะครับ เรียกว่าเป็นห้องครอบครัวก็ได้นะครับก็ตรงนี้จะเป็น ที่จอดรถยนต์นะครับ เดี๋ยวเพื่อจะดูนะครับว่ามันต่างยังไงกับห้อง600 บาทนะครับ พอเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับห้องจะใหญ่กว่า นะครับเข้าห้องมาตรงนี้ก็นั่งเล่นนั่งกินอะไรได้ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็เหมือนกัน นะครับส่วนตรงนี้ก็ อย่างว่าครับ มันจะเป็นห้องนอนนะครับก็คือเป็นตรงนี้จะเป็นห้องส่วนตัวเลย นะครับมันจะเป็น2ประตูนะครับจะต่างกันก็200 บาทนะครับส่วนรายละเอียดข้างในก็ ประมาณนี้นะครับแอร์ก็เย็นเหมือนกันนะครับฟรี Wi-Fi นะครับของนัชชารีสอร์ทนะครับชื่อนัชชานี้ก็คือชื่อแฟนนคมนั่นแหละนัชชารีสอร์ทนะครับ by นคมนัชซิ่งนะครับ หลัด K นะครับจะเป็นห้อง800 K นี่คือคมนะครับ W นี่คือวัน นะครับจะเป็นห้อง600 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไปภูทับเบิกนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์มาเจอกับ ICP แล้วก็น้องเบนซ์เวฟร้อยนะครับเสียดายนะวันนี้นคมมาแต่ว่านคมตอนนี้ขึ้นไปนอนแล้ว นะครับก็เดี๋ยวไปเดินทางกันดีกว่า โอเคครับเดินทางกันสวัสดีครับไปแล้วครับ ครับ นี่ครับก็ตรงนี้คือบ้านเป็นบ้านนาคมเลยนะครับบ้านเลยนะครับเป็นบ้านนาคมแต่ใช้ชื่อบ้านว่าบ้านนัชชานะครับ นี่จะมีหมาสองตัวเนี่ยดูเพื่อนๆดิรั้วสไตเลสแม่งทั้งบ้านอ่ะนี่ด้วยนี่ของนาคมหมดเลยนะ ครับนี่ โอ้ รั้วสไตเลสทั้งโคตรอ่ะทั้งบ้านอ่ะ เนี่ยบ้านนัชชาบ้านเลขที่188หมู่1ตำบลท่านั่งตำบลท่านั่งอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตร นะครับ เข้ามาได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากสำรองที่พักก็นี่เลยครับนัชชารีสอร์ทดูดีๆนะดูเป็นที่อำเภอโพธิ์ทะเลนะไม่ใช่อุดรธานีนะครับไปแล้วครับไว้มาใหม่นะคมมาเดินทางมาเมื่อคืนครับแต่ว่าก็ได้คุยกันอะไรประมาณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นแหละนะก็นักคมเป็นคนที่พิจิตรนี่แหละนะครับเนี่ยบ้านแกเนี่ยเลยบ้านตรงนี้ไปแค่กิโลเดียว นะครับเพราะว่าอันนี้คือบ้านที่สร้างใหม่นะเพิ่งสร้างได้ประมาณปีหนึ่งนะครับบ้านเนื้อที่11ไร่นะครับหลังรีสอร์ท8หลังไปเนี่ยจะเป็นสวนหมดเลยครับมีผลไม้มีเยอะครับมะยงชิดมีแตงโมมีทุเรียนโอ้มีเยอะ ครับ ก็คือปลูกเองเลยนะครับทุเรียนก็เพิ่งปลูกกำลังปลูกได้ประมาณ 4-5 ปีก็น่าจะออกดอกอะไรเรียบร้อยนะครับก็เส้นทางเนี่ยคือจะเป็นป่านิดนึงนะครับผมก็อาหารการกินก็เวลากินก็บอกแม่บ้านได้เลยนะครับแม่บ้านก็ทำขายให้อะไรประมาณนี้นะครับก็ เงียบสงบนะครับกลางคืนเงียบมากคือไม่มีเด็กแว้นอะไรขี่แบบรถผ่านไปผ่านมาเอาง่ายคือสงบอ่ะเหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการมาแบบมาพักผ่อนจริงๆอ่ะแบบนั้นอ่ะคือโอเค นะครับเดินทางกันครับก็จากนี้ก็200กิโลครับก็ พวกออยนะครับออยซีพีกำลังมาพอดีนะครับมากับแก๊งเครื่องยนต์ CBR 300 ทั้งคันเลยนะครับมีรถ CBR 300 นะครับแล้วก็ Sonic Oil นะครับเครื่อง300นะครับออกของออยมันเครื่อง25นะครับแต่ว่าอัพไม่รู้อัพแล้วยังนะเดี๋ยวเราก็รถอีกคันหนึ่งเป็น MSX นะครับผมเครื่อง CBR 25 นะครับ ยัดเทอร์โบนะครับประมาณนั้นก็เดี๋ยวค่อยพาไปดูรีวิวกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเดินทางกันดีกว่า
ก็แนะนำน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมเลือกใช้กับรถแว้นของช่อง Bell Ksr ทุกคันนะครับผม Enduro นะครับผม 4T Racing นะครับ 10WC10 นะครับผมขวดละ 100 ปลายๆเท่านั้น จะใช้กับรถใช้งานหรือรถแข่งรถวิ่ง Grab วิ่ง Messenger นะครับได้หมดเลยนะครับสามารถสั่งได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับผมทักมาได้ตลอดเวลาใช้แล้วดีนะครับรับประกันแน่นอนใส่แล้วคลัตช์ไม่ลื่นนะครับพร้อมกลิ่นที่หอม
ตอนนี้ออยโทรมาว่ารถออยรถรุ่นน้องที่มากับออยนะครับมีปัญหาแล้วนะครับผม FX เครื่อง CBR 210 Jet Turbo นะครับเป็นหม้อน้ำรั่วนะครับตอนนี้ก็อุดกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผม ต้องเลี้ยวขวานะครับผมไปทางศาลเขาลังนะครับผมก็ระยะทางน่าจะเป็นแบบ เป็นยังไงเขาเรียกอะไรเป็นเขาเป็นโค้งอะครับเยอะนะดูใน GPS นะพอมันออกจากตรงนั้นได้นะครับผมมันก็จะเป็นเพชรบูรณ์เลยนะมันจะขับมานิดเดียวมันจะเป็นสามแยก มันจะเป็นทางแยกเลี่ยงเมืองบายพาสเพชรบูรณ์เลยนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเขาลังครับเขาลัง พอออกจากนี้ได้ไม่นานนะครับมันจะไปออกเส้นหลักถนนใหญ่เพชรบูรณ์แล้วนะครับก็ ไม่น่ามีอะไรครับดูจากทางใน GPS แล้วมันไม่มีอะไรนะครับ ถ้าผ่านภาคเหนือมาได้ก็ ตรงนี้มันก็ สบายอ่ะใช้คำว่าสบายดีกว่า นะครับ ตรงนี้น่าจะยังเป็นเขตพิจิตรน่าจะเป็นรอยต่อพิจิตรกับเพชรบูรณ์ครับ เนี่ยเล่นโค้งมันเลยครับนึกว่าจะไม่เจอโค้งแล้วเดี๋ยวไปเจออีกทีโค้งก็นู่นแหละครับทับเบิกเลย ลงจากเขาลังนะครับผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเส้นนี้มันจะเป็นเส้นหลักนะครับเส้นหลักไปเพชรบูรณ์แล้ว เนี่ยดูตาม GPS เลยนะตอนนี้ก็อีกประมาณ81กิโลเลยนะกว่าผมจะถึงสามแยกทับเบิก นะครับก็เดี๋ยวต้องรอออยแหละเพราะว่านี่ผมพยายามขี่แบบ เรื่อยๆเรื่อยๆแบบเรื่อยๆมากๆเลยนะผมใช้คำนี้ดีกว่า นะเพราะว่า ต้องรอนะครับมันต้องรอกันคือห้องพักจองไว้แล้วนะครับ2 คืนเราจะอยู่กับออยทีมงานออยซีพีนะครับ2 คืนเลยนะครับแล้วก็เบนซ์เวฟ100นะครับผมมาพรุ่งนี้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะอยู่กันที่ทับเบิกนะครับแล้วพอพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปขับรถเล่นกันที่ถนนเขาค้อนะครับเอาผมจะเลี้ยวซ้ายแล้วครับเนี่ยครัวลุงโทนี่นะครับอยู่ขวามือนี่แหละนู่นนาย <laughs> ลุงเดี๋ยวผมไม่มาพรุ่งนี้นะลุงเดี๋ยวลุงโทนี่เนี่ยอยู่สามแยกบายพาสครับชื่อสำนักอะไรเนี่ยสำนักหมันสามแยกสำนักหมันนะครับง่ายๆตอนนี้ผมกำลังไปแยกอาเซียนนะครับเนี่ยพอดีเลยเจอน้องพอดีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะไปนั่งเล่นบ้านน้องเขานี่แหละนะครับรอออยยังไม่ขึ้นน้ำหนาวเลยครับน้ำหนาวที่อะไรจังหวัดอะไรวะขอนแก่นไหมวะขอนแก่น ยังไม่ลงกันเลยน้ำหนาวโอ้โหนานเลยนะแบบนั้นอ่ะ เอาเดี๋ยวไปนั่งเล่นบ้านรุ่นน้องก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวก็รอออยนะครับผมว่าน่าจะได้ขึ้นทับเบิกประมาณน่าจะมืดอ่ะดูแล้วนะ นี่ไงครับแยกอาเซียนแนวตั้งก็ได้
แนวตั้งมันมองไม่หมดอ่ะ
อ๋อมันไม่กว้างเหรอ ถึงครับ
นี่ครับร้านช่างท็อป ดูดิซื้อของเลี้ยงรุ่นน้องเต็มเลย นี่ทำไมเขาเวลาใครมาท็อปทำไมเขาต้องมาที่นี่อ่ะผมถามหน่อย <laughs> จุดเช็คอินป่ะ
ใช่ครับ มันเป็นแบบรูท
<laughs> รูทอะไรดีรูทเพชรบูรณ์ <laughs> ดีว่าเพื่อนเวลาใครมาไอ้ตรงนี้มันเรียกอะไรสี่แยกอาเซียนนะ
สมศักดิ์ ครับ
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามา
ต่อไปจะทำ
สายรถเก่า
แบบใบประกาศเหมือนที่อยู่เหนือ
อ๋อคือใครมาก็ให้ไป
พูดเล่น
<laughs> พูดเล่นนึกว่าพูดจริงดูดินี่คนที่มาเช็คอินทั้งนั้นน่ะสติ๊กเกอร์เต็มหน้าร้านหมดอะ เห็นว่าเวลาใครมาแกก็ท็อปบายนอนนี่เลย
ใช่ครับตอนนี้ก็เช้าก็ขึ้นอย่างเงี้ยมันอันตรายครับ
ใช่ครับนี่น็อตของแต่งอะไรก็มีหมดเลยนะ
โอ้มาทับเบิกตั้งกี่รอบแล้วยังเลี้ยวมาผิดทางไอ้ออยมันเลี้ยวไปทางนู้นนะครับมันเลี้ยวไปทางนู้นผมบอกผมอยู่ตรงนี้นี่ทางคือทับเบิกอยู่ตรงนี้ นะครับ โอ้โหอีหยังวะ อีหยังวะเขาไปทางนี้เจ้าเลี้ยวไปทางไหนอ่ะ
มันมืดมองไม่ออก
โอ้โหอย่ามาตั้งกี่รอบแล้ว
มันมืด
โอ้นี่แก๊ง300ไปเนี่ยโอ้รถพิการโอ้ได้รูปแล้ว
ไม่พิการแล้ว
รถพิการ
ไม่พิการแล้ว
เป็นหมดแล้ว
นี่แบบหมดแล้วไม่ปัญหาอะไรเลย
อะไรอ่ะออกมาตั้งแต่เที่ยงนี่จะ1 ทุ่มแล้วว่าแกขับรถอะไรกัน300กว่ากิโลขับกัน7 ชั่วโมง
ขอโทษได้ไหมล่ะ
นี่200 กิโลนี่ผมขี่มาร้อยผมขี่ตั้ง2 ชั่วโมงกว่าผมขี่โคตรช้าเลยนะ
โอ้ครับครับพี่สุดยอดครับสุดยอดครับเก่งมากเลย
ถึงงั้นเลยดูรถเดิมๆ155เดิม
โอ้เดิมๆโอ้คอท่ออย่างกับบ้องข้าวหลาม
เดิม เติมน้ำมันเลยเหรอ
เติมแล้วครับ อยู่ในถังก็มีแล้วเดี๋ยวเราซื้อหมูกระทะกันขึ้นไปข้างบน
ผมต้อง เดี๋ยวซื้อที่เซเว่นเนี่ยเดี๋ยวไปจอดกันที่เซเว่นแล้วกัน
เซเว่นนั้นมีหมูกระทะเลย
ก็จะซื้ออะไรจะกินอะไรก็ผมมีของเมื่อกี้น้องมันซื้อให้พอดีก็เดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวเราไปทำกินกันหมดเนี่ย
อ๋อครับครับ
โอเคไปเติมไปเจอไปที่อีก20 โลถึง3 แยกเซเว่นไป
โอเคครับ
โอ้ MX Turbo มันแก๊งเครื่อง300เนี่ย
ไม่ เครื่องเรียกกับเพื่อน
เครื่องเล็กกับเพื่อนเลย
ยังลูก 76
เดี๋ยวนะท่อไปไหนวะเนี่ย
นี่ของนี่
เอ้าแล้วมันไม่ต้องมีปลายท่อเหรอทำเทอร์โบ เอ้า
รีวิวกันตรงนี้เลยไหม
ขาดเหรอมันขาดเหรอ
รีวิวกันตรงนี้เลยไหม
จะบ้าไหม เอาไม่เลยเฉยไปดีกว่าไป ไป
<laughs>
โอ้ FX Turbo เว้ย เซลกันเล่นๆนะครับว่าขับช้าเลยเนี่ยคือก็สนิทกันอ่ะสนิทกันอ่ะเซลกันเล่นๆไม่มีอะไร โห พวกอ่อนหัดแค่นี้ขับรถทำมันเหนื่อย
โอ้ผมไม่ได้ขี่มันพี่
อ่อนมากอ่อนนะพวกเรา อ่อนมากเลย ไปครับเดี๋ยวขึ้นทับเบิกกันเลยครับปกติจะขึ้นตอนเช้าไม่วันนี้ขึ้นกลางคืน แล้วดูเพื่อนครับดูเวลา เพิ่งทุ่มอ่ะทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งอ่ะแล้วมืดจัดอ่ะมันมืดตั้งแต่6 โมงแล้ว
คุยกับใครเนาะ
คุยกับคนดูนี่แหละ
คุยคนเดียวก็เป็น
เอ้าเอียงว่ะ ไปครับเดินทาง แต่ว่าเดี๋ยวทางขึ้นทับเบิกอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะนะครับเพราะมันมืดมันไม่มีอะไรแล้ว โอ้เสียงเทอร์โบดังจัดอ่ะกันนั้น นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับที่ขึ้นทับเบิกตอน เรียกว่าตอนกลางคืนดีกว่า และสามคนนั้นแม่งเครื่อง CBR 300หมดเลยอะทั้ง3คันเลย คันหนึ่ง body เดิมคันหนึ่ง MSX คันหนึ่งโซนิคคันหนึ่ง พวกนี้ขึ้นทับเบิกสบายครับพวกนี้มันวิ่งเกียร์4เกียร์5ก็ขึ้นได้อะมันแล้วแต่จังหวะเขาเรียกว่า จังหวะบางเขาดีกว่าเอ้ยบางโค้งอะไรอย่างงี้ดีกว่า แต่ที่ผมสัมผัสมานะที่ผมเห็นกันตอนที่ผมเคยมาทริปกับรุ่นน้องเมื่อประมาณ3 ปีก่อนอ่ะ รถปาวานนะครับเดิมๆเลยเดิมๆทุกอย่างรถจ่ายตลาดอ่ะก็คือ ขึ้นแทบจะเกียร์หนึ่งทั้งทางอ่ะถ้าแบบนี้แบบนี้เนี่ยแบบนี้จะใช้ขึ้นเกียร์หนึ่งตลอดเลย นะแต่ว่าถ้ารถแบบทำเครื่องหน่อยแบบนี้มันจะมีกำลังนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถแม่บ้านอ่ะมันก็ขึ้นกันครับแต่ส่วนมากมันจะน้อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถเริ่มต้นกันเลยก็ส่วนมากจะเป็นพวกรถที่เป็นรถแว้นกันหมดแล้วอ่ะเป็นพวกเวฟทำเครื่อง CBR Forza X-Max Big Bike อะไรพวกเนี้ย นะครับพวกนี้มันคือมันกำลังเหลือๆแล้วนะครับ เฮ้ยเย็นจัด18 องศา ขี่ไปไหนอ่ะ ขี่ไปไหน
แรงอ่ะ อ้าวป้ายหายไปไหนแล้ว อ๋อ
โดนลูก76แดก
โอ้ โหยอมแพ้ไอ้พวกนี้แม่งขี่แม่งรถมันขี่ยากมากนะ คือเวลาเปิดรถแม่งมันจะไปเนี่ยแล้วเราต้องขย่มหน้า
ไม่เกี่ยวยัน
ขับยาก
เล็กกว่า
โอเคโอเคโอเค เย็นมากเลยนะตอนนี้19
หนักไว้ที่ไหน
ไอ้พวกนี้ขี่รถเก่งว่ะ ไหนถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย อ่ะถ่ายรูปแป๊บครับโอ้โห ทางอะไรเนี่ย ตรงไหนเนี่ยน่าจะตรงนี้แหละออย ฮะ น่าจะใช่ น่าใช่แม่ใช่แหละ อันนี้แหละเนี่ยขี่ขึ้นไปดิ ใช่ใช่ใช่ ใช่ไหม เออใช่ใช่เลย โอ้โหทางแบบ เย็นจัดอะเพื่อนดูอากาศดิ19 องศา เฮ้ย
เฉยๆกระจอก บ้านผมหนาวกว่านี้
ความร้อนขึ้นเลยว่ะ
อีสานหนาวกว่านี้
ทำมาโชว์แหม เกือบเดี๋ยวเข้าข้างในกันดีกว่า
นี่หมูกระทะ ออยซีพี พี่อยากถามว่าทำไมวันนี้ขับรถช้ามาก
วันนี้ขับรถช้าช้าๆได้พระเล่มงามครับ ช้าๆได้พระเล่มงาม
จริงๆมาทั้งหมดกี่คนนะเซฟ
มาทั้งหมด6 คน
ไม่เอาฝั่งเราอะฝั่งเราอะจะมา5 คนใช่ไหม
ใช่พี่
มา5หายไป2
หาไปสอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอชม MSX Turbo เลย
จริงๆก็ลงคลิปอีกอาทิตย์หนึ่ง
เมื่อกี้โดนเครื่อง CBR กินว่ะตอนขึ้นทับเบิก
โดนลูก76แดก
ฮะ
โดนลูก76แดก
ได้
พรุ่งนี้แก้มือพรุ่งนี้แก้มือ
เดี๋ยวเจอกัน
นี่แดกใหม่
พรุ่งนี้ขาขึ้นไงแก้มือ
ได้กินก่อนนะตอนนี้ก็คือบรรยากาศที่พักของเรานะครับ ตรงนี้สามารถจอดรถ ได้เลย นะครับ เย็นไหมครับออย
หนาวอะ
หนาวคือแต่
หนาวหมดเลย
คืนที่พักเท่าไหร่นะออยลืมแล้วไอ้กี่พันกับกี่พันนะ
คืนนี้ 2,500 แต่ลดเหลือเหลือ
วันศุกร์
2,000
เอา 2,000
ใช่พอเราเอา2
อ๋อ
วันเขาเลยลดให้
นี่ก็ยังกินไม่หยุดปากเลย <laughs> กินตลอด
อร่อย
นี่ครับห้องนอนจริงๆมันสำหรับ6 คนใช่ไหมออย
ใช่
6 คน6 คนครับนี่1 2 3แต่ว่าคือน้องไม่มา2 คนก็เลย เหลือเป็น2กับ2นะครับ
เสียดายมากครับ
ก็ห้องประมาณนี้แหละ นะครับถามว่าออยทำไมราคานี้ไม่มีแอร์
จะเอาแอร์ไปทำเพื่อ
โคตรเย็นแล้วมือสั่นเลยผมตอนนี้
เนี่ยไม่ใช่ แบบหลักสิบต้นๆเหรอตอนนี้
นี่ใช่เจ้าของวลีเด็ดน้องโตโต้เด็กเอสพันหรือเปล่าครับ
ระวังนะน้องโตโต้จะแดก Exciter นะ
<laughs>
กูขี่มาเฉยกลัวแรงเกิน กลัวเอารถไม่อยู่กลัวแรงเกิน จะมีสคริปต์ที่ขี่น้องโตโต้มาถ้าเบื่ออยู่
จริงเหรอ อย่าเลย
อยากลองสคริปต์อยู่ อย่าเลยนะ
ขนาดขับ300ยัง7 ชั่วโมงเนี่ยน้องโตโต้น่าจะออกแบบออกเมื่อวานแล้วค่อยถึงวันนี้ได้
ใช่ก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับวิ่งข้ามคืนข้ามวันข้ามคืน ไปโชว์หางโชว์หาง
โอ้ยไม่เห็น
โชว์หาง
สวัสดียามเช้าครับผม 7 นาฬิกา นะครับ นี่คือกวนของเรานะครับที่มาด้วยกัน นะครับ โซนิก ตัวเก่า โซนิกเครื่อง CBR 300 นะครับ MSX เครื่อง CBR 250 Turbo Exciter เดิมๆ CBR 300 ไปดูบรรยากาศข้างบนกันครับ ทำอะไรนะ ทำยังเหรอ ฮะทำยัง
ตั้งกล้องครับ คืออาชีพนี้อย่าหาเป็นนะพี่
ทำไมอ่ะ
ลำบาก
<laughs> ไม่ มันไม่ลำบากหรอกมันอยู่ที่เราแหละ
ที่คอนเทนต์เราจะจับ
<laughs> ฮะ
เมื่อกี้น้องมันพูดเล่นว่า หนาวบ่ครับต่างก็จะเขาหันกลับมา <laughs> เออมันอาจจะตก
จริงเหรอใครอ่ะ จริงเหรอ
จังหวะเขาหันมาพอดี
ช็อตฟิล <laughs> คุณเพื่อนดู เมฆนี่ผมงงนะ แม่ง มาเป็นครึ่งหนึ่งอ่ะ ดูดิ แม่งเป็นครึ่งฟ้าไปแล้วอ่ะ โน่นดูคนบ้าดูมัน กว่าจะได้สคริปต์ครับดูมัน ทรมานไหมล่ะไอออยซีพี
ใช่ไหมว่าผาซ่อนแก้ว
นี่ตรงที่วัดอุณหภูมินะ18 องศา
คุยคนเดียวอ่ะ
อ่ะมาคุยกับเราอ่ะคุยกับออยอ่ะ18 องศานะก็ยัง จริงมันก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกแต่สำหรับผมอ่ะคือมันเย็นแล้ว18 องศา
อันนี้เฉยๆกระจอกมาก
จ้า
แค่โอ้ยกระจอก
ไอคนอีสาน
กระจอกแค่ไม่เห็นหนาวเลย
กระจอกแท้ ไหนใส่กางเกงในบอลไหนดูดิ
ไม่ใส่
ถ่ายรูปมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมรีวิวรถน้องเป็กกันหน่อยนะครับผม MSX Turbo คันนี้ นะครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามชมกันแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ นะครับผมกับรถพิการ อีกไหม
พิการอะไรไม่พิการแล้ว
เอาไม่พิการแล้วเหรอ นี่เดี๋ยวรับชมได้เลยนะครับคลิปหน้าไปแล้วครับผมสวัสดีครับ